สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้พบกับครูนุชนะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้ครูนุชจะมาสอนเรื่องสระไอไม้มาลายนะคะ ซึ่งวันนี้ครูนุชก็มีคลิปวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับสระไอไม้มาลายนะคะ มาให้เด็กๆได้ชมกันนะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วนะคะนะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะ เด็กๆก็ ต้องหยุดอ่านหนังสือนะคะเสาร์อาทิตย์นะคะว่างๆหาเวลาทบทวนด้วยนะคะ ก็ฝากฝากขอฝากเด็กๆเอาไว้นะคะสำหรับเรื่องการอ่านการเขียนให้ให้มากๆนะคะ อย่าทิ้งนะคะสำหรับเด็กที่เรียนออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยนะคะเด็กๆ
การอ่านแจกลูก การสะกดคำสระไอไม้มลาย สวัสดีค่ะน้องๆคนเก่ง ลองบอกสิคะว่าสระที่เห็นอยู่นี้คือสระอะไรนะ ถูกต้องค่ะ สระที่น้องๆเห็นอยู่นี้คือสระไอไม้มลาย เรามาดูกันนะคะ ว่าคำที่ประสมด้วยสระไอไม้มลาย จะมีการแจกลูกสะกดคำอย่างไร จากตัวอย่างคำต่อไปนี้ ใจ มาจาก สระไอไม้มลาย ประสมกับ พยัญชนะจอ ออกเสียงว่า จอ ไอ ใจ น้องๆลองอ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะ จอ ไอ ใจ
คำว่าไป มาจากสระไอไม้มลายผสมกับปอปลา สะกดว่า ปอไอ อ่านว่า ไป ไหนลองอ่านพร้อมกันสิคะ ปอไอ ไป
ไต มาจากสระไอไม้มลาย ผสมกับ พยัญชนะตอ ออกเสียงว่า ตอ ไอ ไต ไหนขอเสียงคนเก่งอ่านพร้อมกันอีกทีสิคะ ตอ ไอ ไต เก่งมากค่ะ
เอ แล้วคำว่าไอ มีการแจกลูก หรือสะกดคำอย่างไรนะ คนเก่งช่วยคิดทีมาดูกันนะคะว่าที่น้องๆคิดไว้จะถูกหรือเปล่า คำว่าไอ มาจากสระไอ ผสมกับออ่าง ไม้มลาย สะกดว่า อไอ อ่านว่า ไอ น้องๆ ลองออกเสียงพร้อมกันนะคะ อ ไอ ไอ
แจกลูกสะกดคำแล้ว เรามาดูความหมายของคำที่ได้จากการแจกลูกสะกดคำกันนะคะ เริ่มจาก ไก คำว่าไก หมายถึง ที่สำหรับเหนี่ยวให้ลูกกระสุนลั่นออกไป ใจ คำว่าใจ หมายถึง ด้าย หรือไหม ที่แยกแล้วมัดไว้เพื่อไม่ให้ยุ่ง
ไป คำว่าไป หมายถึง เคลื่อนออกจากที่ ใช้ตรงข้ามกับมา
ไต คำว่าไต หมายถึง อวัยวะภายในสำหรับกลั่นปัสสาวะ
ไอ คำว่าไอ หมายถึง สิ่งที่มีลักษณะอย่างควัน ลอยออกมาจากของที่ถูกความร้อนทำให้ระเหย
ก่อนจากกันวันนี้เรามาทบทวนการแจกลูกสะกดสระไอไม้มลายกันนะคะ ไก ไก มาจาก สระไอไม้มลาย ผสมกับ พยัญชนะก ออกเสียงว่า กอ ไอ ไก ลองออกเสียงพร้อมกันนะคะ กอ ไอ ไก ใจ ใจ มาจาก สระไอไม้มลาย ผสมกับ พยัญชนะจอ ออกเสียงว่า จอ ไอ ใจ น้องๆลองอ่านออกเสียงพร้อมกันนะคะ จอ ไอ ใจ
ไป คำว่าไป มาจากปอปลา ผสมกับสระไอไม้มลาย สะกดว่า ปอไอ อ่านว่า ไป ไหนลองอ่านพร้อมกันสิคะ ปอไอ ไป
ไต ไต มาจากสระไอไม้มลาย ผสมกับ พยัญชนะตอ ออกเสียงว่า ตอ ไอ ไต ไหนขอเสียงคนเก่งอ่านพร้อมกันอีกทีสิคะ ตอ ไอ ไต เก่งมากค่ะ
ไอ มาดูกันนะคะว่าที่น้องๆคิดไว้จะถูกหรือเปล่า คำว่าไอ มาจากสระไอผสมกับออ่าง ไม้มลาย สะกดว่า อไอ อ่านว่า ไอ น้องๆลองออกเสียงพร้อมกันนะคะ อ ไอ ไอ
เป็นอย่างไรบ้างคะ น้องๆทำได้ถูกต้องกันทุกข้อเลยใช่ไหมเอ่ย น้องๆอย่าลืมลองกลับไปฝึกแจกลูกด้วยตนเองนะคะ ในคาบเรียนต่อไป เราจะมาช่วยกันแจกลูกสระไอไม้ม้วนกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
อ่ะเป็นไงบ้างคะเด็กๆนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเรื่องสระไอไม้มลายนะคะ วันนี้นะคะคุณนุชก็จะมาให้ความรู้เรื่องสระไอไม้มลายที่หน้าหกสิบเจ็ดเนาะ อ่ะเด็กๆดูตามครูไปเลยนะคะ สระไอไม้มลายเป็นสระเสียงอะไรลูก ใครตอบได้
สั้นครับ
ไอ ไอแล้วหยุดเลยใช่ไหมลูก เป็นเสียงสั้นนะคะเก่งมากลูก วิธีเขียนสระไอไม้มลายนะคะ ให้เริ่มเขียนจากหัวตัวอักษรดังนี้อ่ะ
เสียงยาวครับ
เด็กๆต้องเขียนหัวกลมๆก่อนด้านล่างเลขหนึ่งใช่ไหมคะตรงนี้นะคะ ตามลูกศรมาที่เลขสองขึ้นไปด้านบนตามไปตรงไปเลยนะคะ เด็กๆที่เลขสามตรงไปนะคะ ให้เลยไม้บรรทัดขึ้นมาหนึ่ง อ่าหนึ่งครึ่งบรรทัดใช่ไหมคะก็ ตัวสไลด์ไม้มลายเนี่ยเราจะเขียนเกินไม้บรรทัดเราใช่ไหมคะ หนึ่งบรรทัดขึ้นมานะคะ แล้วก็โค้งหัวที่เลขสี่นะคะ โค้งลงมานะคะ แล้วก็ ใส่หางยาวตรงขึ้นไปที่เลขห้านะคะ ก็จะเป็นสระไอไม้มลายแล้วนะคะ เขียนสระไอไม้มลายนะคะ ไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นเสมอนะคะสระไอไม้มลายจะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะต้นทุกครั้งนะคะ คำสระไอไม้มลายนะคะ บางคำมีพยัญชนะ ต้นตัวเดียว นะคะ เช่นคำว่าไฟ พยัญชนะต้นก็คือตัวฟอฟันใช่ไหมคะ มีตัวเดียวนะคะ แล้วก็มีสระไอไม้มลายนะคะนำหน้า
หน้าจอมันยังค้างอยู่หน้าเดิมค่ะ
อยู่ค่ะ อยู่ อยู่หน้า สระไอไม้มลายนะคะ นะคะ เด็กๆ เมื่อกี้ใครพูดอะไรนะคะลูก หน้าจอค้างเหรอลูก
ค่ะ
หน้าจอค้างเอาไม่เป็นไรนะคะงั้นเดี๋ยวเด็กๆดูตาม
วิชาภาษาไทยครับ
อ่ะ เด็กๆฟังตามครูไปแล้วดูตามหนังสือไปเลยนะคะ ไม่เป็นไรลูกนะคะเดี๋ยวถ้าหน้าจอค้างก็น่าจะเป็นที่สัญญาณนะคะ อ่ะเด็กๆดูตามครูไปเลยนะคะ ฟังเสียงครูแล้วดูตามไปนะ อ่ะดูต่อเลยนะลูก เมื่อกี้เราถึงคำว่าคำสระไอไม้มลายบางคำมีพยัญชนะต้นตัวเดียวใช่ไหมลูกเช่นคำว่าไฟ นะคะไฟก็จะมีพยัญชนะต้นก็คือฟอฟันตัวเดียวนะคะ ก็มีสไลด์ไม้มลายอยู่ด้านหน้าพยัญชนะต้นเสมอนะคะสะกดว่า for i ไฟ ต่อไปนะคะ บางคำมีพยัญชนะต้นสองตัวเช่น ไกลพยัญชนะต้นก็จะมีตัวกอไก่กับลอลิงนะคะอยู่ข้างหลังไปอ่ะสระไอไม้มลายใช่ไหมคะลูกเวลาสะกดเราก็จะต้องสะกดว่ากอลอไอไกลนะคะ ต่อไปนะคะบางคำมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะเช่นคำว่าไทยคำนี้จะมีตัวยอยักษ์นะคะเป็นตัวสะกดนะคะพยัญชนะทอทหารเป็นพยัญชนะที่ อ่าอยู่ พยัญพยางค์แรกของคำนี้นะคะก็เวลาจะสะกดนะคะเราก็จะสะกดว่า ทอไอยอไทยนะคะโดยที่คำว่า ไทยเนี่ยจะมีทอทหารเป็น เป็นอะไรคะ เป็นพยัญชนะที่อยู่หลังสระไอไม้มลายใช่ไหมคะเป็นพยัญชนะที่อยู่ หลังสระไอไม้มลายใช่ไหมคะและมีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ เก่งมาก ทีนี้เด็กๆมาดูต่อลูกหน้าหกสิบแปด ขึ้นหรือยังลูกหน้าจอขึ้นไหม
ไม่ขึ้นเหมือนเดิมครับ ยังไม่ขึ้นเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวครูลองใหม่เนาะ ขึ้นยังคะ
ขึ้นแล้วครับ
ขึ้นไหมลูก
ค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ
อ่ะถ้าขึ้นแล้วเราไปดูต่อเลยนะ หน้าหกสิบแปดนะคะให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำสระไอไม้มลายนะคะเด็กๆอ่านตามคุณครูได้เลยนะคะ คำแรก ไฟ
ฟอไอไฟ
สะกดว่า for I ไฟ คำต่อไปนะคะ
ฟอไอไก
ไก่
ไม่เอก
สะกดว่า กอไอไก่ไม่เอกไก่
ไก่
เด็กๆอ่านตามเลยนะเดี๋ยวเด็กๆอ่านให้ครูฟังด้วยนะคะต่อไปคำว่า ไกล สะกดว่า กอลอไอไกล
ครับ
นะคะคำต่อไปนะคะ
ฟอ ไอ
ไหล
ฟอ
สะกดว่า
หอ
หอรอไอไหล
รอ ไอ ไหล
นะคะ
สะกดว่าหอรอไอไหล
ต่อไปคำว่าไม่ สะกดว่า หอมอไอไหม
มอ
ไม่โทไม่นะคะ
โอไม่
เด็กๆสังเกตดูแต่ละคำนะคะคำว่าไฟจะมีตัวสะกดไหมคะ ไม่ม
ไม่มีคีรับ
นะคะมีพยัญชนะต้นตัวเดียวคือตัวฟอฟันนะคะ ต่อไปคำว่าไก่แล้วลูกมีตัวสะกดไหมคะ ไก่ก็ไม่มีเนาะ
ไม่มีค่ะไม่มีครับ
ไม่มีเนาะมีพยัญชนะต้นคือตัวกอไก่ตัวเดียวนะคะต่อไปคำว่าไกลมีตัวสะกดไหมลูก
มีครับ
อ่าครูรุ้ให้ตอบใหม่นะคะอีกรอบหนึ่งมีหรือไม่มี
ครับ ไม่มีครับ
อ่าไม่มีค่ะเพราะว่าพยัญชนะต้นมีสองตัวนะคะคือตัวกอไก่กับตัวลอลิงนะคะตัวคำนี้จะไม่มีตัวสะกดเนาะ
ลิง
อ่ะเก่งมากนะคะต่อไปคำว่าไหล มีตัวสะกดไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะคะมีหอหีบกับตัวลอลิงเป็นพยัญชนะต้นใช่ไหมคะ ต่อไปคำว่าไม่ล่ะคะลูก
ไม่มีครับ
ไม่ก็ไม่มีเนาะเพราะว่ามีตัวหอหีบกับตัวมอม้าเป็นพยัญชนะต้นนะคะคำเหล่านี้นะคะจะมีสระไอไม้มลายนะคะอยู่ข้างหน้าพยัญชนะต้นเสมอ นะคะซึ่งเราจะต้องเขียนและอ่านสะกดให้ถูกต้องด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดต่อเลยนะลูก ขึ้นหน้าจอไหมคะเด็กๆ
ขึ้นครับ
แสดงว่าคุณต้อง
ค่ะ
เปลี่ยนทำแบบนี้เนาะเด็กๆถึงจะเห็นนะคะอ่ะหน้าหกสิบเก้ากับหน้าเจ็ดสิบนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ
ค่ะ
อ่ะข้อสองหน้าหกสิบเก้าให้นักเรียนนะคะเขียนสระไอไม้มลายตามเส้นประอ่ะเด็กๆเขียนเลยลูก เมื่อกี้นะคะ คุณนุชสอนไปแล้วว่าการเขียนสระไอไม้มลายให้เขียนตามลูกศรโดยเริ่มที่จากหัวใช่ไหมคะลูกเลขหนึ่ง โค้งลงมาแล้วก็ ตรงขึ้นไปเลขสองเลขสามแล้วก็ หยักลงมาที่เลขสี่ข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปข้างบนเห็นไหมคะตามลูกศรเลย นะคะ
เสร็จ
เด็กลองฝึกเขียนตามดูนะคะ
เสร็จ
ลายไม้มาลายนะคะ เวลาเขียนไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อ่ะถ้าเสร็จแล้วครูนุชไปที่ข้อสามนะ เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ
ข้อสาม อ่ะเด็กๆดูข้อสามนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ให้นักเรียนเขียนคำใหม่ให้ถูกต้อง เด็กๆดู สลายไม้มลายอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ โดยมีพยัญชนะอะไรลูก
มอมา
อะไร มอม้านะคะ เป็นพยัญชนะต้น นะคะ เวลาเราเขียนเราก็เขียนว่ามอไอไม มอไอไมนะคะ อ่ะรูปต่อไปรูปนี้ พยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะตัวนี้
สอเสือ
สอ เสือ นะคะ โดยมีสไลด์ไม้มลายอยู่ด้านหน้าอ่ะเวลาเขียนก็เป็นสอไอใส
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปคำนี้พยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะรูปนี้
เสร็จแล้วค่ะ ครับขอถูกค่ะ
รูปถอถุงใช่ไหมคะอ่ะเวลาเขียนเราก็เขียนว่าถอไอไถมีไม้เอกด้วยใช่ไหมคะอยู่บนถอถุงนะคะอยู่บนพยัญชนะต้นด้วยถอไอไถไม้เอกไถ
ไข่
นะคะถ้ามีไม้เอกเราจะอ่านว่าไถ ถ้าไม่มีไม้เอกเราจะอ่านว่าถอไอไถนะคะ
ไข่
ดูต่อไปเลยค่ะลูกรูปนี้พยัญชนะต้นคือรูปตัวอะไรคะ
ครับ
ตัวดอเด็ก มีไม้โทวรรณยุกต์โทอยู่ข้างบนพยัญชนะต้นตัวดอเด็กด้วยอ่ะ เวลาเขียนก็จะเขียนว่าดอไอไดไม่โทได้นะคะ โดยที่มีสระไอไม้มลายอยู่ด้านหน้านะคะอ่ะคำต่อไปลูก ตัวอะไรคะตัวนี้พยัญชนะต้น
พอพานกับรอเรือค่ะ
อ่าพอพานกับรอเรือเป็นพยัญชนะต้นนะคะ อ่ะเด็กๆดูซิ เวลาอ่านอ่านว่าพอรอไอพายนะคะ พอรอไอไพรนะคะ คำนี้ไม่มีตัวสะกดนะคะเพราะมีพยัญชนะสองพยัญชนะต้นสองตัว อ่ะข้อต่อไปลูกรูปนี้พยัญชนะต้นคือตัวอะไรคะ
หอหีบกับแหวนค่ะ
หอหีบกับวอแหวนเนาะอ่ะถูกต้องเวลาเราเขียนเราก็จะเขียนว่าหอวอไอไหวนะคะโดยที่มีสไลด์ไม้มลายนะคะอยู่ด้านหน้าพยัญชนะต้นคือหอหีบกับวอแหวน เด็กๆลองอ่านให้ครูฟังอีกรอบหนึ่งลูกคำแรกอ่านว่าอะไร
มอไอไม
ต่อไปค่ะ
ไสอไอ
ใช่
ไอใส
ต่อไป
ขอไอถ่ายไม่
ขอไอใสไทยไม่
ไอ
ต่อไป
ไทย
ลูก
ชอ
โอ
ดอ
ถอ
ไอ
ไอใดไม่โทรได
ดอไอด้ ไ
ต่อไปลูกพอรอไอไพร
ไข่
ไอพา
ต่อไปหอวอไอไหว
หอวอไอไหว
นะคะ อ่านทบทวนกันนะคะเด็กๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อหน้าหกสิบเลยนะลูก ข้อสี่นะคะให้นักเรียนเขียนคำสระอายไม้มลายจากภาพแล้วฝึกอ่านอ่ะดูรูปแรกนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย ต้นอะไรคะ ต้นไผ่
ไม้ไผ่ค่ะ
ต้นไผ่นะคะ
ไม้ไผ่ครับ
เราเขียนคำว่าไผ่คำเดียวพอลูก พอไอไผ่ไม่เอกไผ่นะคะ
ครูครับมันไม่ขึ้นครับ
อ่ะ อ๋อโทษทีค่ะ โทษที เดี๋ยวครูลืมเปลี่ยน อ่ะ รูปแรก รูปอะไรคะลูก
ไ
อ่ะ รูปไผ่
ไม้ไผ่ค่ะ
นะคะ เก่ง มาก อ่ะ เด็กๆใส่คำว่า เขียนคำว่าไผ่ลงไปนะคะ พอไอไผ่ไม่เอกไผ่ อ่ะ รูปที่สองค่ะลูก
ไม้
คำว่าไม้ โอ้ เก่งมากนะคะ เป็นไม้แผ่นใช่ไหมคะ
ไม่
แต่เราเขียนว่าไม้ เพราะว่าคำว่าไม้มีสลายไม้มาลายนะคะ อ่ะ รูปนี้อะไรคะลูก
ไหค่ะ
เก่งมาก
ค่ะ
อ๋อ ไอไห ใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปรูปนี้อะไรคะ ต้นอะไร
ต้นไม้
ต้นอะไรลูกมี
ไม้ค่ะ
ต้นไม้
ที่มันมีอ่ะที่มีห้อยมานะคะ
ค่ะ
มีห้อยมา
ต้นไทรครับ
อ่ะต้นไทรนะคะ มีห้อยลงมา
ใบไม้
นะคะ เขาเรียกว่าต้นไทรเนาะเนี่ยดูสิคะ เห็นไหมอ่ะ รูปสุดท้ายอะไรคะลูก
ไหลค่ะ
ไหล
อ๋อรอไอไหลไม่เอกไหลนะคะ คำว่าไทรกับคำว่าไหลเนี่ยจะมีทอทหารกับรอเรือเป็นตัวพยัญชนะนะคะ เป็นอ่ะเป็นพยัญชนะต้นใช่ไหมลูก ไม่มีตัวสะกดเนาะ หอหีบกับลอลิงก็เป็นพยัญชนะต้นไม่มีตัวสะกดนะคะ อ่ะ เสร็จหรือยัง
แล้วค่ะ
เสร็จแล้วเนาะ
แล้วค่ะ
เสร็จแล้วเรามาดูข้อห้า
โอ้
เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวครูลืมเปลี่ยน เดี๋ยวเด็กๆไม่เห็นหน้าจอ ข้อห้านะคะ ให้นักเรียนคัดคำตามเส้นประ เด็กๆคัดเลยลูกคำแรกอ่านว่าช่างไม้ ช่างไม้นะคะ
ช่างมา
เด็กๆคัดตามคำเส้นประได้เลยนะคะ
หนูเสร็จแล้วค่ะ
คำที่สอง
เสร็จไปหมด้แล้วค่ะ
ร้องไห ร้องไห้นะคะ คำที่สาม อ่านว่าอะไรคะ ใครอ่านได้
เออ
ว่องไว
ร้องไว
ว่องไวนะคะ ต่อไปคำที่สี่ลูก
เอา
เหลวไหล นะคะ เด็กๆคัดตาม
เหลวล่ะ
รอยเส้นปะเด็กๆก็ฝึกอ่านคำตามไปด้วยนะคะ อ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
ถ้าเสร็จแล้วเรามาดูสรุปกันเลยนะคะ สรุปที่ข้อหกนะคะเด็กๆ นะคะให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้เรื่องสระไอไม้มลายอ่ะเด็กๆรู้แล้วเนาะว่าสระไอไม้มลายเป็นสระเสียงอะไรคะ
สั้นค่ะ
ไอนะเด็กๆเราออกเสียงไอสิคะไอไอแล้วหยุดเลยไอก็คือเสียงสั้นใช่ไหมคะ
สั้นครับ ไอ
เขียนไว้ข้างหน้าหรือข้างหลังพยัญชนะต้นเลย
ไอ ข้างหน้าค่ะ ข้างหน้าครับ
เขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะต้นเสมอเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องสไลด์ไม้มลายไม่ยากเลยเนาะ เดี๋ยวหมดชั่วโมงนี้แล้วเดี๋ยวคุณนุชขออนุญาตให้เด็กๆชูผลงานมาด้วยเนาะ ให้คุณนุชดูว่าเด็กๆสามารถทำงานได้เสร็จได้ ตรงเวลาที่คุณนุชสอนนะคะ อ่ะใครเสร็จแล้วลูกมีใครเสร็จแล้วบ้าง ชูมาเลยค่ะลูกเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปแคปไว้นะคะเพื่อให้ เก็บไว้ดูเป็นผลงานนะคะว่าเด็กๆได้เข้ามาเรียนออนไลน์กันนะคะและได้ทำงานได้เสร็จตามเวลาที่คุณนุชสอนนะคะเก่งมากเลย
ขอบคุณครับคุณครูสวัสดีครับบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะคุณครูนุช
แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆอย่าลืมอ่านทบทวนบ่อยๆนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณ
เจอกันลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ครับคุณครูสวัสดีครับบ๊ายบาย